แฟนๆรอชมหลังพัคซอจุนฮันโซฮีคอนเฟิร์มร่วมงานรับบทนำในซีรีส์เรื่องใหม่ ถือว่าเป็นเรื่องที่สร้างความดีอกดีใจให้เหล่าแฟนๆได้ไม่น้อยเลยค่ะ เมื่อล่าสุดมีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าสองนักแสดงมากฝีมืออย่างพัคซอจุนและฮันโซฮีคอนเฟิร์มรับบทนำในซีรีส์เรื่องใหม่คยองซองครีเอเตอร์และได้เริ่มการถ่ายทำอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการวางตัวพัคซอจุนและฮันโซฮีให้รับบทนำในซีรีส์เรื่องดังกล่าวตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาสำหรับคยองซองครีเอเตอร์เป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญที่เล่าเรื่องราวช่วงเวลาแห่งความมืดมนในฤดูใบไม้ผลิปี 1945 ที่หนุ่มสาวสองคนได้เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่เกิดจากความโลภ พวกเขาต่างพยายามที่จะดิ้นรนอย่างดุเดือดบนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตาย ขณะที่ก่อให้เกิดคำถามเกี่ยวกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และมนุษยชาติ โดยพัคซอจุนจะรับบทจางแทซังเศรษฐีแห่งบุกชอนและเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดในพื้นที่ เขาต้องทนกับความชั่วร้าย เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดบนโลกใบนี้ และเป็นคนที่แข็งแกร่งโดยสัญชาตญาณ ไม่เพียงแค่นั้น เขายังกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแห่งบุกชอน ด้วยความเป็นคนที่ตอบสนองอย่างว่องไว เข้าใจอย่างทะลุปุโปร่งและมีความเจ้าเล่ห์อย่างเป็นเอกลักษณ์ เขาเป็นคนที่เชื่อในความจริงที่อยู่ข้างหน้ามากกว่าความยุติธรรม แต่เมื่อเขาได้พบกับยุนแชอกที่ใช้ชีวิตต่างจากเขาโดยสิ้นเชิงทำให้เขามีความคิดที่เปลี่ยนไปจากเดิม ขณะที่ฮันโซฮีจะรับบทยุนแชอกหญิงสาวที่ตามหาผู้คนที่หายไป เธอเป็นผู้รอดชีวิต โดยได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงจากคุณพ่อตั้งแต่ยังเด็ก หลังจากที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ร้ายแรงมามากมาย เธอจึงมีทักษะไม่เพียงแค่การใช้มีดและปืนเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการใช้เครื่องจักรอื่นๆด้วย เธอได้มาที่คยองซอง เพื่อที่จะตามหาแม่ที่หายตัวไปเมื่อ 10 ปีก่อน และได้มาพบกับจางแทซัง ขณะที่เธอไล่ตามหาความจริงเกี่ยวกับปริศนาการหายตัวไป เธอก็ได้เผชิญหน้ากับความจริงแสนน่ากลัวนั่นเอง ซึ่งซีรีส์เรื่องคยองซองครีเอเตอร์วางแผนจะออกอากาศในปี 2023 นั่นเองค่ะ